ไปด้วยเห็นไหมมันออกในโทรทัศน์น่ะ
เอา
เบิ่งอยู่ บ่ได้ไปเป็นดอกยูทูบเบอร์ดิบ่ได้เป็นดอก
แม่ว่า เดี๋ยวไปออกรายการเดี๋ยวต้องพาไปออกรายการจากมือนึง
ต้องบอกเขาด้วยว่าใส่อะไรยังไง
ใส่อีกผู้บัด
ไม่ยากดอกเดี๋ยวลง YouTube ทางพี่ก็ได้
เดี๋ยว
แม่นบ่จ้ะ
นั่นแหละบ่ต้องมาเตรียมมาไว้ให้มันเรียบร้อย
ผมมี YouTube ของผมอยู่
เอากับฟ้าฟังอะไรอยู่ดิไอ
มัน บ่ต้องเตรียมแล้วเขาสิบ่ฮู้ส่วนผสม
มีรายการวันนี้ออกรายการด้วยนะคะที่ปาบูนะคะ
เตรียมไว้เขาสิบ่ฮู้ว่าผสมหยังแน่
แมน
สั่งมาสาธิตให้เฮาเบิ่ง
อันนี้อะไรสีอันนี้สีเหลืองสีเหลืองไข่
สีใส่เพื่อความสวยงาม
ใส่เพื่อความสวยงาม
สีไข่นะเขาเอิ้น
ช่วยบรรยาย
ซอยบรรยายแม่ยาย
ช่วยบรรยายตัว
คือว่าข้างหน้าไปหาเขาแบบนี้นี่ ข้างหน้าไปหาเขาแบบนี้
ใส่น้ำนี่ประมาณโลหนึ่งผสมกันเรียบร้อยทั้งน้ำตาลอัตราส่วน1
อัตราส่วน1โล 1โล
โล 1 โล
แก๊สไม่ได้
ฮะ
เปิดว่านี่แก๊ส
ย่างเดียวเดียว มันมีหนวดแป้งอยู่ยาย
ทำไมเราต้องกรอง
กรองเศษไอ้เนื้อ ตาลที่มันออกแล้วก็ฝุ่นออก
เออบอกเขาเออ
ใส่เกลือนิดนึง
เพื่อความกลมกล่อม
เพื่อความกลมกล่อม
ใส่ชูรสบ่
ชูรสบ่ใส่จ้า
เดี๋ยวไปออกงานอยู่อำเภอ
<laughs>
ใส่เกลือนิดนึง
ครับอันนี้แล้วผมจะลง YouTube ต่อไปเลย แต่ว่าผมจะขอใส่ว่า ขนมไทย
ใส่หน่อย
บ้านหนองม่วงไปเลย
จ้าจ้าจ้า
เอาใส่หลายมันก็เค็มตัวยาย
ใน YouTube
ขนมไทยบ้านหนองม่วงหมู่
ครับ
เกลือใส่ไปโหลด
ตำบลเหนือเมือง
ครับ
ไม่ผิดสูตรเหรอ
ผมจะลง YouTube ผมไปเลยนะ
มันสิเกินสูตรมันสิบ่ขึ้นเนาะ
บ่รู้ว่า YouTube มันให้เวลาโดนบ่ได้ <laughs> ตอนนี้
จะไม่ขึ้น
เออ
ขึ้นเลยขึ้น
เออ
น้ำพันนี่ประมาณโลนึง
คือ1 ต่อ 1 ต่อ 1
อันนั้นคืออะไร
เมื่อส่วนผสมลงไปในหม้อพร้อมแล้วก็
ยัง ใส่ผสมเสร็จก็นวดแป้ง
ตอนนี้กำลังทำวิธีการนวดแป้งขนมตาลนะครับ
นวดนวดนวดพอแป้งละลายก็เติมน้ำตาล
บรรยาย
เติมน้ำตาลเติมน้ำตาลบ่ต้องใส่ถึงโลค่ะใส่ประมาณจัก7 ขีดถ้าใส่โลนึงมันสิหวานเกิน
ไม่
สิหนึ่งบ่ขึ้น
กับพวกหัวหน้าส่วนราชการ
มันจะบ่ขึ้น
เราต้องบอกด้วย
แมน ถ้าใส่บักตาลหลายมันก็เงิน
เดี๋ยวสีส้ม
ผู้ช่วยเยอะนะครับ ตอนนี้ <laughs> กำลังสาธิตการทำขนมตาล ของขนมไทยบ้านหนองม่วง
อันนี้แหละขนมในกลุ่ม
ตำบลเหนือเมือง
ถือสีไทย
ถ่าย
นะครับ อันนี้ก็จะมีขนม
นี่เป็นสินค้าตัวอย่าง
ชั้นมาให้ดู
เอาไว้ซิมพร้อม
มองไม่ค่อยจะถนัด
โอ้ย
ถ้าใส่น้ำตาลเยอะมันจะไม่
เอาไม่ให้เพิ่งใกล้ๆนะ
ประชุมคณะ
มันบ่ชัดตัวนี้
ของสตรีนายอำเภอประธานมืออื่นหนูก็เลยว่าสิสั่งนี่ล่ะขนมตาลขนมซัน
มัน อ๋ออันนี้ขนมชั้นกับตะโก้
น้ำตาลใบเตยกับ เลยจะแซ่บ
เจียวให้ได้ก็หัวหน้า
แต่แบบนี้
อันนี้ก็คือแป้งฟู อันนี้คือขั้นตอนการ
นวดแป้ง
เป็นขั้นตอนการนวดแป้ง
อันอย่างนี้ไม่ใช่เรียกนวดเลยผสมนี่
ผสม
ผส
มบอกแม่นถ้านวดก็นวดใส่เนื้อมันใช่ไหม
ใช่
อืม
ผสมแป้งผสมแป้ง
กันกล้องเดียวกันเลย
ไม่ได้
โอ้ต้องเป็นของใครของมัน
มันของใครของมันแต่ว่าเขาแค่เป็นกล้องใส ขาย
คันเบรกมันสิมีนี่อย่างละเครื่องละเครื่องใช้ก็ได้จ้าสามอย่าง
เราขาย
ส่งเพิ่นเลยบอกฟังเพิ่นเพิ่นได้หมด
คืออย่างไรมันอยู่ใน
เอาหัวหน้าอันถือถาดนี่นะสิเห็นหน้าน้ำส่วนตัวเนาะ
เอาไปสิ
อืม
ขนมไทยอร่อยมากเลยนะคะ ของบ้านหนองม่วงหมู่ที่ 12ตำบลเหนือเมือง
เออเดี๋ยว
ติดต่อได้นะคะ
เดี๋ยวโอ้เออแม่นผมบันทึกอยู่
มาชิมมาชมขนมไทยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ อยู่ที่บ้านหนองม่วงหมู่ที่ 12ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะคะ ตอนนี้ก็กำลังมีการสาธิตการทำขนมไทยนะคะ ให้กับผู้เข้าร่วมโครงการสร้างสัมมาชีพชุมชนระดับหมู่บ้านนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาชิมขนมไทยกันนะคะ อร่อยอร่อยมากเลยค่ะ
ครับผม
ใช่ แม่นปกติคันเฮาบ่เฮ็ดข้าวเฮาสิแช่แป้งไว้ก่อนแช่แป้งไว้จักพักหนึงมันก็สินวดง่ายเฮานวดข้าวเดียวก็ละลาย
ละลายไป
แม่นพอนวด หวานโพด
<laughs>
แล้วข้าวเจ้าอย่างเดียวแป้งข้าวเจ้าอย่างเดียว จ้าใช้ข้าวเจ้าอย่างเดียว เฮาก็ต้อง จ้า
สีเหมือน
แล้วก็ใส่สี สีมันงาม เฮาก็ต้องนวดให้มันแบบว่าบ่ให้มีเศษแป้งที่มันเป็นก้อน
สีเขาเอื้อนสีหมายสี กดให้มันแตกละเอียดหน่อยเนาะ เมื่อกี้กองนวดของ
ไม่ได้บีบอย่างนั้นเออเราต้องแบบว่าให้มันละเอียดเนี่ยมันเนียนเลยไม่ย้ายใช่
เพื่อเวลานึ่งมันจะ